มีคอมเมนต์อะไร
คนชอบบอกว่าเราเป็นลูกคนที่สามเป็นลูกคนที่สามเราจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วใครเป็นผู้นำของครอบครัวกันแน่ โอ้
น้ำเยอะจังไม่กินได้ไหมไม่กินได้ไหม
อยากจะดูดนิ้วเธอไปด้วยเลยที่รัก
ไม่ต้องไม่ต้องดูด
คนเข้าเข้าใจผิดอยู่เรื่อยเลยที่รัก
ว่า
มันไม่ท
ว่าเราอ่ะ
ครับ
ำมันไม่ทำอะไร
นี่พ่อกำลังเช็ดโต๊ะอยู่เนี่ยเพราะว่าพ่อหงุดหงิดมากเลย
มีคอมเมนต์อะไร
คนชอบบอกว่าเราอ่ะเป็นลูกคนที่สามเป็นลูกคนที่สามของเธอ
<laughs> ก็ดูสิทำโตอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนลูกไง
ไม่ได้การละเราจะต้องทำอะไรบางอย่างเราจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่าจริงๆแล้วใครเป็นผู้นำของครอบครัวกันแน่
งั้นก็เธอเริ่มจากเรื่องง่ายๆเลยไหมล่ะเดี๋ยวเรามาแบ่งทีมกัน
เราขอจองเลยนะ โอเคเราจองน้องพี หวานอะไรมากินอย่างเดียวเลย
ถ้าน้องพี่ทำอะไรเลอะเธอจะเป็นคนรับผิดชอบ
แค่นี้เหรอนี่คือวิธีการพิสูจน์ความยิ่งใหญ่ในบ้านของเราเหรอเนี่ย
ก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่เธออยากจะประกาศว่าเธออะเก่งกาจสามารถกว่าเรานั้นน่ะมันจริงเปล่า
จะพิสูจน์ให้คนดูเห็นเองว่าทีมของเราต้องชนะแน่นอน
พิธีครับพิธีพิธีอยู่ทีมแบบนี้ลูก
ใช่ไหม มารวมพลังกับพ่อมา มา พี่มารวมพลังกับพ่อแล้วมาแล้วรวมพลังรวมพลัง
ภารกิจแรกนะจ๊ะที่เราจะให้ลูกเล่นเราจะมาดูกันว่าสีเนี่ยต่างๆเวลาเขาบีบออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้สีอะไรจากผักผลไม้
อืม
อันนี้เรียกว่าอะไร
ก็ไม่ถูก
นี่อ้าวเดี๋ยวไม่ใช่ทีมเรานี่หว่าแมงโกสทีน
ไม่ก็ได้ที
นี่แมงโกสทีน
<laughs> อ่ะดูดูดูพ่อๆนะ
อ่ะ เริ่มนะ วายเย้
เอาเลยลูกเอาเลย เอ้ยเอ้ยดูหน้าดิ
ไหนเขาสีอะไร
ทีนี้
สีเรด
สีเรด
มือเยอะเลย
มือเลอะเลย
กระเด็นเลย
บีบเลย
มีสีไหมมีสีออกมาไหมลูกเอาให้มันเป็นสีโพโพเข้มเลยนะสี
ป๊อป
สีโพโพ โอ
อุ้ย พ้ระพีหกไปสักครึ่งแล้วเนี่ยพอแล้วลูกเอาพอแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อเช็ดให้สบายมากไม่ยากหรอก
เธอเดี๋ยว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 เธอเอาผ้าที่ไหนมาเช็ดเนี่ยทำไมผ้ามันเหม็นหืนเงี้ย
ฮะ มันหืนอะไรก็นี่ไงเมื่อเช้าเพิ่งใช้เช็ดโต๊ะลูกไปไงเนี่ยผ้าผืนเนี้ย
ไม่ไม่น่าใช่ของเมื่อเช้านะของเมื่อวานหรือเปล่า
ของเมื่อเช้าแหละก็ของเมื่อวานเสร็จแล้วก็มาเช็ดต่อเมื่อเช้า
ดูดิมีเชื้อโรคเปล่าไม่รู้เนี่ยของเก่าก็ยังชื้นอยู่เลยเนี่ยของใหม่ก็มาสะสมโอ้ my god
ว้าวแผ่นเดียวหมดเลยเนี่ย
เป็นไงล่ะเนี่ยเขาเรียกว่าสกอตกระดาษอเนกประสงค์ดีกว่าผ้าคีริ้วของเธออีกไม่ทิ้งกลิ่นเหม็นๆไว้บนโต๊ะด้วยซึมซับแล้วก็คือดีเยี่ยมแล้วก็ไวมากเห็นไหมเธอเห็นไหม
เนี่ยแค่ซักแค่นี้มันก็ออกแล้วเนี่ย ซักอีกนิดเดี๋ยวมันก็ออกแล้ว มัมมี่ทำสกปรกไปหมดเลยพี่ธีดูมัมมี่ทำสกปรกอันนี้กระเด็นไปหมดเลยเห็นไหมอีอีไหมอี ทำไมเธอทำได้สกปรกอะไรอย่างนี้เนี่ยสุดท้ายก็ต้องพึ่งเราใช่ไหมเดี๋ยวเราคลีนให้เองนี่ เราล้างมาแล้วนี่นี่ เห็นไหมมันมันมันดูมันมันนะ
นี่เธอซักมายังไงเนี่ยทำไมเม็ดมะเขือเทศมันยังเต็มผ้าอยู่เลยเนี่ย
ฮะ นี่มันไม่ใช่เม็ดมะเขือเทศนี่มันคือเม็ดบีดเม็ดบีด
เธออย่าแถนะอย่างนี้มันสกปรกเนี่ยแล้วมันก็จะมีเชื้อแบคทีเรียแล้วมันก็จะมาก่อบนเตาของเราอีกเธอต้องเลิกเชื่อมั่นอะไรที่เราพรูฟแล้วอะว่ามันไม่ใช่อะเธอเข้าใจป่ะ
เธอจะไปทำทำไมให้เหนื่อยแล้วเธอก็ต้องไปนั่งซักผ้าแล้วก็เอามาเช็ดซ้ำอย่างเงี้ย
ฉันเป็นสามีเธอนะ อ่านี่ของทีมเราของน้องพี เฮ้ยหกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เอ้า เอาของอะไรเหรอ
ใครเขาเอาเฟรนช์ฟรายที่เพิ่งทอดเอาไปทานอย่างนั้นเลยมันต้องใช้กระดาษ รองซับก่อนสิเห็นไหมคะแค่นี้น้ำมันก็ติดบนกระดาษรองซับของเราเรียบร้อยแล้วก็เอาไปให้เด็กๆทานได้แล้วจ้า
นี่นี่นี่ชิ้นนี้ชิ้นนี้โอ้
น้ำมันเยอะจังไม่กินได้ไหมไม่กินได้ไหม
ของมามิอร่อยนี่ครับชิ้นใหญ่เลย
พี่ไม่กินของพ่อหรอ
ของมามิอร่อยไหม กูดไหม
กุ
พี่ทีของมามิอร่อยไหม
อะไร
นี่มามิใส่เกลือชมพูด้วยเนี่ย
ใส่ชมพูให้หน่อยได้ไหม
น้องพี่มือเปื้อนนะลูกเฮ้ลูกผ้าคีริ้วมาเดี๋ยวพ่อเช็ดมือให้นะ
มือสกปรกกับเราอ่ะ
มาเลยมาเลย
มันมีอันนี้อยู่
อ้าว มันมีอะไรอยู่ลูก
มันมีสกปรกอยู่
ไม่ได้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 โอ้ยผ้าเธอยังสกปรกเลยมาเช็ดมือลูกแล้วลูกมือจะสะอาดได้ยังไงต้องใช้กระดาษอันนี้
มา ฮะ พิธีมือเลอะเปล่าลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดมือให้ลูกเองพ่อนี่ก็จะเอาแต่ผ้าคีริ้วมาใช้อยู่ได้
เอาไหมลูก
ไม่เอา
เออไม่เอา อ่ะและ
อืม
เป็นไรครับพ่อพ่อเป็นไรครับพ่อพ่อ
อืม ต้องเสียเวลามาซักมาดูมาบิดมาตากแล้วมันก็ไม่สะอาดจริงๆอะเธอเอาไปทิ้งได้แล้วป่ะน้องพี่จะอยู่ทีมใคร
พ่อเสีย
อยู่ทีมพ่อพ่อ
อยู่ทีมพ่อผ้าผ้าใช้ผ้าสกปรกนะหรือว่าจะอยู่ทีมหม่ามี
จะอยู่ทีมแบบนี้
โอเค
พี่เราอยู่ทีมเดียวกันไม่ใช่หรอ
แค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครชนะเพราะว่ากระดาษอเนกประสงค์ของสกอตเนี่ยนะเขาทำความสะอาดได้สะอาดหมดจดซึมซับก็คือดีมากผ้าคีริ้วของเธอเนี่ยเอาไปทิ้งซะแล้วก็เปลี่ยนมาใช้กระดาษอเนกประสงค์ของสกอตนี่ขนาดมองด้วยตาเปล่านะยังเห็นว่ามันสกปรกขนาดนี้เลย
ที่รักมันเป็นเม็ดบีด
ยังจะมาเม็ดบีดอีก
ทิ้งดีไหมลูก
ทิ้งดีครับทิ้งไปเลย
แต่ยังไงอ่ะเธอก็ต้องยอมรับในตัวเราที่เราเลือกเมียได้เก่งมากมามีเก่งไหม เก่งเนาะพิธี
เดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับให้นะคะว่าสกอตเนี่ยเขามีแบบไหนบ้างรุ่นนี้นะคะเขาเรียกว่ารุ่น Big Roll ค่ะแผ่นใหญ่ซึมซับสะใจสุดๆสำหรับสีเขียวนี่นะคะเรียกว่า Pick a Size ค่ะสามารถฉีกเลือกไซส์ตามที่เราต้องการได้นะคะจะได้ไม่ต้องเปลืองค่ะรุ่นถัดไปนะคะเป็น Interfold ค่ะดึงออกมาใช้ง่ายๆนะคะหยิบใช้สะดวกมากๆและรุ่นสุดท้ายนะคะ On the go ค่ะแผ่นเล็กพกพาง่ายนะคะพกไปที่ไหนก็ได้สะดวกที่สุดเลยค่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วทิ้งดีกว่าพอกันที ไม่ต้องเจอกันอีกนะ
บายบายใครครับ
บ๊ายบายผ้าคีริ้วไงลูก
ถ้าถีอยู่กลับบ้านไปแล้ว เขาจะร้องไห้ไหม
ไม่ร้องหรอกมันอีอี
ชีวิตมันเศร้างั้นเลยเหรอ My God
นี่เธอกำลังทำอะไรเนี่ยที่รัก
เอ้าก็เราเห็นเธอเศร้าไงเราก็เลยอยากจะปลอบใจเธอด้วยการให้ทานเฟรนช์ฟรายสุดอร่อยของเราที่ไม่อมน้ำมัน
อยากจะดูดนิ้วเธอไปด้วยเลยที่รัก
ไม่ต้องไม่ต้องดูด
เมียตามใจดีจังเลย
เฮ้ยทำอย่างนี้ทำไม
เราอยากให้เธอเช็ดให้
จะงอสแงะเหลือเกินคนอื่นเขามาเรียกเธอว่าเธอเป็นลูกเราก็ทำตัวอย่างเงี้ย
เมียดีขนาดนี้ไม่ยอมเธอเลยจะยอมใครอะที่รัก
เดี๋ยวเอาเลขที่บัญชีไป
กินเฟรนช์ฟรายต่อดีกว่าเธอใส่เกลือมากไปปะเนี่ยเค็มๆจังเลยเค็มเหมือนคำพูดที่เธอพูดมาเมื่อกี้เลยที่รัก
<laughs>